ครับ
เป็นผู้สนับสนุนการพัฒนาในจังหวัดนั้น โดยเฉพาะการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น โดยให้ประชาชนในจังหวัดนั้นโดยเฉพาะชุมชนท้องถิ่น นั้นๆเนี่ยเป็นเจ้าของเรื่องเป็นคนคิดเป็นคนตัดสินใจเป็นคนทำ
ครับ
แต่มหาวิทยาลัยร่วมกับอีกหลายๆองค์กรเนี่ยไปสนับสนุน อาจจะมีความรู้มีเทคโนโลยีมี อะไรที่สามารถไปร่วมสนับสนุนหรือไปช่วยจัดกระบวนการก็แล้วแต่
ครับ
วิธีนี้เนี่ยจะทำให้มหาวิทยาลัย แทบจะทุกแห่ง หนึ่งจังหวัดควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งมหาวิทยาลัยนะที่อาสาเข้าไปทำ
ครับ
แล้วก็ร่วมเรียนรู้ ร่วมพัฒนา ได้เมื่อได้พัฒนาก็มีการปฏิบัติจากการปฏิบัติทำให้ได้เรียนรู้ได้พัฒนาต่อ สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดประโยชน์กับมหาวิทยาลัยในแง่ของการได้วิจัย
ครับ
ได้ มีเปิดโอกาสให้นักศึกษา ได้ไป ลงพื้นที่ปฏิบัติงาน อาจารย์ได้ไปลงพื้นที่ปฏิบัติงาน คงไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าในจำนวนที่สมควรนะครับ แล้วก็กลับมาเป็น งานวิจัยกลับมาเป็นงานผลิตนักศึกษา เรื่องทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถที่จะเอื้อซึ่งกันและกันเป็นโอกาสอันดีที่มหาวิทยาลัยจะทำได้ครับ
ครับ ครับ อาจารย์อมรนะครับ คิดว่าวิกฤตครั้งนี้จะสามารถขยับเขยื้อนมหาวิทยาลัยให้สามารถปรับตัว ปฏิรูปสถาบันมหาลัยให้ให้สามารถแก้ปัญหาสังคมได้ไหมครับ
ผมเข้าใจว่าค่อนข้างยากนะครับถ้าเรามองมหาวิทยาลัยเนี่ยผมอยากจะ คงต้องแยกสาขาวิชา แต่สาขาวิชาที่เกี่ยวกับด้านเทคนิคหรือด้านวิชาชีพ เราจะดูอย่างที่เป็นต้นว่าแพทย์ วิศวะนะครับ
ครับ
หรือสถาปัตย์เราไปได้ดี แต่พอเป็นวิชาที่เกี่ยวกับสังคมศาสตร์เนี่ย เราล้าหลัง นะครับ
เหรอครับ
เหตุที่ล้าหลังเนี่ยนะครับ ผมเคยบอกอยู่ หลายครั้งแล้วว่าเราขาดพื้นฐาน ในประเทศที่มีปัญหาของเราเนี่ยเรื่องภาษาเนี่ย เขาจะต้องแปลตำราก่อนเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้เนี่ย
ครับ
แล้วเมื่อเราไม่มีการแปลตำราเนี่ย อาจารย์ก็รู้ว่า นักศึกษาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปหาตำราอื่นได้เพราะฉะนั้นสอนอะไรก็ได้ นะครับซึ่งผิดกับประเทศที่แปลตำรานะครับ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้านักศึกษาขยันเนี่ยเขามีโอกาสที่ อ่านตำราต่างประเทศโดยไม่ต้องรู้ภาษาต่างประเทศ และสามารถที่จะเก่งกว่าอาจารย์ที่สอน
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยอาจารย์ในประเทศเหล่านี้อาจารย์ก็ขวนขวาย จำเป็นต้องขวนขวายนะครับเพราะถ้ามิฉะนั้นแล้วเนี่ย นักศึกษาก็ไม่เชื่อถือ ดังนั้นตรงนี้เมื่อเราไม่เราขาดระบบการแปลตำราเนี่ย
ครับ อืม
ทำให้อาจารย์ไม่ขวนขวาย นะครับอย่างที่ท่านณรงค์ว่าแม้แต่แปลตำราเรื่องเทรดยูเนียนในแปลแต่ว่าสหภาพการค้าเนี่ย
ครับ ครับ
ก็แสดงว่าไปเอาปริญญามาแล้วเนี่ยไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติม นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมหาลัยของเราเนี่ย เวลาจะให้อาจารย์สอนเนี่ย มักจะว่าอาจารย์สอนแล้วแต่ที่อาจารย์กำหนดไม่มี คณะที่วางโปรแกรม นะครับสำหรับวิชานั้นๆว่า
ครับ
ประเทศต้องการ ความรู้เรื่องอะไร แล้วกำหนดโปรแกรมเลยนะครับ ให้อาจารย์สอนตามนั้น อันนี้ของเราเนี่ยพอมอบอาจารย์คนใดคนหนึ่งไปสอนแล้วเนี่ย ก็แล้วแต่อาจารย์จะหยิบมาสอน ดังนั้นเนี่ยผมคิด
มันเป็นมันเป็นอิสรภาพทางวิชาการไหมอาจารย์
ผมว่าไม่ใช่
มันเป็น นักวิชาการต้องต้องการสิ่งนี้หรือหรืออาจารย์ท่านอื่นจะ
เป็นการเป็นการตีความเสรีภาพทางวิชาการที่ผิด
ครับ อ๋อฮะครับ
นะคือไม่ใช่ว่าจะสอนชุ่ยๆยังไงก็ได้
อืม
อืม
นะ เสรีภาพทางวิชาการเนี่ยมันเป็นเรื่องของไอ้การที่ว่าไอ้เขาจะมีความเชื่อทางการเมืองแบบไหน
อืม
ใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ใช่เสรีภาพที่จะสอนชุ่ยๆที่ไม่เอาใจใส่อย่างเงี้ยไม่ใช่
ครับอืม อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์ณรงค์จะมีอะไรเพิ่มในส่วนนี้ไหมครับเรา
ได้ครับ
จะต่อจากอาจารย์อมรนะครับ
ครับ ครับ
เห็นด้วยอาจารย์อมรว่าในทางสายวิทยาศาสตร์นะเราก็พัฒนาไม่ไม่ด้อยหน้าคนอื่นหรอก
ได้
เพราะว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันง่ายกว่า เราเรียนวิทยาศาสตร์มีห้องทดลองเครื่องมือทดลองเราก็ซื้อได้ห้องทดลองซื้อได้ทำได้ทั้งหมดนะเราจะเรียนเรื่องสถาปนิกมันก็มีแบบมีต้นดูได้เห็นหมดนะ แต่ว่าการเรียนสังคมศาสตร์เนี่ยนะ นอกจากสมมติเราไม่สามารถไปสร้างห้องทดลองต่างประเทศได้ใช่ไหมเราก็ต้องมีตำราที่จะอ่านต่างประเทศนะหรืออาจารย์ว่าถูกต้องแต่ถ้าในประเทศเนี่ยนะ
ครับ อ่า
เราไม่เคยคิดจะสร้างห้องทดลองทางสังคมศาสตร์เนี่ย
อืม
คือคนเข้าใจผิดอะการเรียนสังคมศาสตร์ไม่ต้องมีห้องทดลองไม่ใช่นะ
อืม
นะ
ครับ
ห้องทดลองทางสังคมศาสตร์มันยากยิ่งกว่าวิทยาศาสตร์เยอะแยะเลยนะ
ครับ
และต้องใช้เวลานานมากถึงจะรู้ผล นะคุณสมมติคุณอยากจะรู้ว่าพฤติกรรมของคนหมู่บ้านนี้ทำไมเขาถึงกินหมาเนี่ย ไม่ต้องอ่านตำราเดียวแล้วจบนะคุณต้องไปอยู่กับเขาเรียนรู้จากเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้น ทุกวิชาเนี่ย นะถ้าเราอยากจะรู้เนี่ย เราไปนั่งติดว่าเออไอคนไปอยู่กับชาวบ้านมันคือพวกมนุษยศาสตร์พวกมนุษยวิทยามันไม่ใช่
อืม
สังคมศาสตร์ทุกสาขาเนี่ยควรต้องมีการ observation
ครับ
ใกล้ชิด
อืม
ทำห้องทดลอง
อืม
เวลาผม ผมผมกล้าพูดเลยนะ ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์คนเดียวนะ ที่มีห้องทดลองทางสังคม ผมจะอยู่พื้นที่สามปีอย่างน้อย
ครับ
นะ แต่งานผมออกมานะขอตำราไม่ได้หรอกครับขอตำแหน่งไม่ได้หรอก มันไม่เป็นวิชาเศรษฐศาสตร์
อืมครับ
คือคือเราไปอยู่กับคนนี่นะถ้าคุณบ้าติดกับเศรษฐศาสตร์อย่างเดียวมันตอบไม่ได้
ใช่ฮะครับ อืม
และคือตรงนี้นะคือสิ่งที่บอกว่านักวิชาการเนี่ยนะ จะต้องเป็นคนกลุ่มแรก นะ ที่ต้องตอบให้ได้ว่า คุณต้องการอะไร ถ้าเราต้องการที่จะเอาวิชาการไปให้สังคมเนี่ยนะ เราต้องมีวิธีการเกาะติดสังคม เอาเลยคุณเป็นนักวิจัยนะถ้าเป็นนักวิจัยที่อยากจะแก้ปัญหาสังคมต้องมีห้องทดลองสังคมขึ้นมา
อืม
ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
ครับ
นะผมเป็นนักแรงงานเนี่ยผมจะใช้กระบวนการแรงงานเป็นห้องทดลองของผมตลอดชีวิตผมเลยนะ ตลอดเวลาเลยนะ ทีนี้พอเราไม่มีห้องทดลองทางสังคมศาสตร์เนี่ยนะ และตำราต่างที่เขาไม่อ่านเนี่ยนะ
ไม่อ่าน
แล้วคุณจะทำไมสอนหรอ
อืมครับ
เนี่ย
ขอโทษ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมเหมือนที่ว่าอยากจะสอนแล้วก็สอนไปใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันไม่ใช่
ในในในความเป็นอาจารย์ในความเป็นนักวิชาการในมหาลัยเนี่ยจะต้องต้องมีภารกิจอื่นที่จะต้องมากกว่าการสอนแค่ไหนอย่างไรอาอาจารย์เพิ่มศักดิ์มองอย่างไรกับ อิสรภาพของนักวิชาการที่เป็นอยู่ถึงเวลาที่ต้องมีการตั้งคำถามหรือมีการตรวจสอบมีมาตรฐานที่จะต้องอยู่ในจุดที่จะเรียกว่าไม่ไม่ใช่เป็นการสอนแบบช่วยๆนะขอโทษนะฮะที่อาจารย์คุณหมอพูดเนี่ยนะฮะ
ครับผม
จะต้องมีระบบอย่างไร
ผมว่าระบบมาตรฐานระบบคุณธรรมมันต้องมาคู่กัน
อืม
คือระบบมาตรฐานหมายความว่าในทางวิชาการเนี่ยมันก็ต้องมีเกณฑ์มีตัวชี้วัดที่จะตอบคำถามให้กับสถาบันหรือสังคมได้ว่าสิ่งที่ตัวเองถ่ายทอดไปยังบุคลากรไปยังนิสิตนักศึกษาเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่ สำหรับที่จะให้ทำให้เกิดประโยชน์กับสังคมส่วนในเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมเนี่ยผมคิดว่า ครูบาอาจารย์นักวิชาการในสถาบันเนี่ย
มีแต่ตัวเลขไม่มีตัว
ก็จะต้องมีความรับผิดชอบนะครับรับผิดชอบมันไม่ใช่แค่
ครับ
มองเห็นแต่ตัวเลขแต่มองเห็นตัวตน
ถ่ายทอดวิชาอะไรบางอย่างเพื่อ ให้เกิดมีความรู้แต่ว่ามันจะต้องให้เกิดความสำนึกให้เกิดความตระหนักต่อ สังคมด้วย
ครับ
ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการผลิตบัณฑิตก็ดีการผลิต องค์ความรู้ทางวิชาการก็ดีเป้าหมายก็คือเพื่อให้คนเพื่อให้ความรู้เนี่ยมันเกิดประโยชน์หรือว่ามันใช้ประโยชน์ได้ในสังคม
อืม
เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยมันก็สังคมมหาวิทยาลัยแล้วก็ รัฐด้วยรัฐบาลก็ต้องทำงานร่วมกันที่จะยกระดับวิชาการผมว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสของสถาบันวิชาการหรือมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ อืม ครับ
ที่จะได้ลงไปเรียนรู้ท้าทาย
อืม
แล้วก็บางอย่างเนี่ยลงไปเรียนรู้แล้วก็อาจจะต้องกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเรียนเราสอนเนี่ยมันไปไม่ทันแล้วกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมก็ต้องต้องกลับมาทบทวนด้วย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยการเข้าไปสู่กระบวนการปฏิรูปประเทศไทยของมหาวิทยาลัยเนี่ย สังคมก็จะได้ส่วนหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยก็ไปเติมเต็ม
อืม
อย่าอย่าอย่าคาดหวังว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยจะไปนำการเปลี่ยนแปลงได้ทุกส่วน
ครับ
เรื่ององค์ความรู้นี่ก็เป็นหนึ่งในขาสามขาสี่ขาที่จะช่วยค้ำยันสังคมแต่ว่าอย่าคาดหวังมหาวิทยาลัยมากเกินไปและถ้าคาดหวังมหาวิทยาลัยก็ต้องดูแลมหาวิทยาลัยหรือว่าต้อง
ครับ อืม